ว้าวพี่น้อง กาแฟดำกับบรรยากาศ ไม้สวยๆของน้าเล็กวันนี้เนี่ย ไม้ที่หลายคนมองว่า มันไม่มีราคานะ นี่ แต่ชื่อของมันเป็นมงคลนะ นี่คือเงินไหลมา เลี้ยงแล้วใบสวยสดแบบนี้ดูแลสบายตาสบายใจนี่นี่แหละความสุขของเรา เป็นมงคลจริงๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าเช้าก็ นี่แหละ ตื่นขึ้นมาสดใสกับน้าเล็กอีกแล้วนะ มองไปในสวนเนี่ย มีแต่ไม้มงคลทั้งนั้นเลย ไม้สวยๆใบสวยๆเริ่มแตกยอดแตกใบกันขึ้นมานี่ฮะ นี่เห็นไหม ถุงเงินถุงทองก็ แตกยอดขึ้นมาเพิ่มอีกแล้ว อือหือนี่ สีทองผ่องอำไพฮะ สแยก เงินอะไร กวักเงินกวักทองเนี่ยกวักมรกต สวยๆทั้งนั้นนะฮะ ไม้มงคลงามๆ เนี่ย โบตัน ก็กำลังแตกยอดแตกดอกอือหือนี่เนี่ย เตรียมบานให้ชมอีกแล้วเนี่ย เนี่ยแหละปลูกไม้ไว้หลากหลายมันก็จะมี อะไรไว้ให้ชื่นชมทุกวันนะแต่ถ้าเราปลูกอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะ ทำให้เราเฝ้ารอแต่ความสำเร็จอันเดียว แต่ถ้าเรามีเยอะแยะเนี่ย ได้ชื่นชมไปทุกวันนะเนี่ย เห็นไหมตัวนี้ มังกรแดงนะเป็นตระกูลบีโกเนีย เนี่ย ใบสวยเงางามมากเลย รูปทรงเขาจะแปลกตา ใบของเขาจะเป็นรูปรีรีนะ ด้านท้องใบเนี่ยด้านหลังใบเนี่ยจะออกสีแดงเขาก็เรียกมังกรแดงฮะ เนี่ยสวยงามจริงฮะ ใบเขียวๆเนี่ย อันนี้บีโกเนียเหมือนกันเนี่ย เมื่อกี้ก็เหมือนกับมังกรแดงแต่ตัวนี้เป็น บีโกเนียลายจุดนะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ ปลูกชำได้ง่ายนะ ใบด่างๆนี่ก็แซมขึ้นมาสวยงามนะนะ เป็น อ่อมแซบด่างนะอ่อมแซบด่างหรือว่า เบญจรงค์ห้าสีด่าง ส่วนเจ้านี้ก็ ใบสวยงามจริงฮะเนี่ยใบใหญ่เลย เงินไหลมาตระกูลของซิงโกเนียม ตระกูลออมเงินออมทองอะไรพวกนี้แล้วแต่จะ มีหลายชื่อฮะมีหลาย ชนิดกัน นี่โอ้โหนี่ดูฮะใบใหญ่มากๆเลย อันนี้ว่านมังกร ก็ไม่ใช่ว่านกุมารทองนะ เลี้ยงไว้ให้โตก่อนให้หัวใหญ่ๆก่อน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะแตกขยายนะได้หัวเพิ่มอีก นี่แหละเช้าๆก็พามา ชมธรรมชาติจิบกาแฟชมไม้มงคลกับน้าเล็กครับ ดูแล้วสบายตาสบายใจฮะมีความสุขกัน อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้สั้นๆง่ายๆนะ จิบกาแฟยามเช้า ชมไม้ที่สวยนะที่อยู่ในสวนของเรา ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กจิตใน Channel สวัสดีครับ